การ cardio เพื่อลดไขมันครับ สวัสดีครับ ผม Coach Man นะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันนะครับในเรื่องของการ cardio นะครับเพื่อการลดไขมันอย่างมีประสิทธิภาพครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเราเนี่ยจำเป็นต้องมีการ cardio ไปเพื่ออะไรนะครับ เราต้อง cardio หรือเปล่าเพื่อลดไขมันนะครับ แล้วการ cardio มีประโยชน์มีผลอย่างไรนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ประโยชน์หลักๆของการออกกำลังกายแบบ cardio นะครับ เป็นการทำเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหัวใจครับ เพียงแต่ว่าการออกกำลังกายแบบ cardio นะครับ เป็นรูปแบบการออกกำลังกายที่ช่วยเผาผลาญแคลอรี่ เผาผลาญพลังงานได้ค่อนข้างเยอะครับ ซึ่งเมื่อเรานะครับเอามารวมกับการคุมอาหาร คุมโภชนาการแบบถูกต้องนะครับ ก็จะทำให้เรานะครับลดไขมันได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ แต่ถ้าถามว่าการ cardio นั้นจำเป็นต่อการลดไขมันหรือไม่คำตอบก็คือไม่ได้จำเป็นครับ เพราะว่าการลดไขมันนะครับ ต้องทำให้เราเนี่ยเกิดภาวะที่เราเรียกว่า calorie deficit หรือก็คือการรับพลังงานกินเข้ามานะครับ ให้น้อยกว่าที่เราใช้ออกไปครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรานะครับเกิดภาวะ calorie deficit ได้ ต่อให้เรานะครับไม่ได้ cardio นะฮะเราก็ยังลดไขมันได้ครับ ดังนั้นนะครับการ cardio นะฮะจะช่วยทำให้เรานะครับลดไขมันได้เร็วขึ้น แต่ว่าไม่ได้จำเป็นต่อการลดไขมันครับ ทีนี้นะครับจำนวนของแคลอรี่นะครับที่เราต้องเผาผลาญออกไปนะครับ เพื่อที่จะลดไขมันได้เนี่ยมันเป็นจำนวนกี่แคลอรี่นะครับสำหรับการลดไขมันนะครับให้ได้ 1 กิโลนะครับ เราต้องเผาผลาญนะครับแคลอรี่ออกไปนะฮะให้ได้ถึง 7,700 แคลอรี่นะครับถึงจะเท่ากับไขมัน 1 กิโลกรัมครับ ซึ่งเรานะครับสามารถที่จะเผาผลาญพลังงานนะครับ ส่วนเกินนี้นะครับออกไปได้นะฮะด้วยการคุมอาหารแล้วก็การออกกำลังกายการ cardio ร่วมกันครับ แต่ถ้าเรานะครับจะอาศัยการ cardio นะครับ เพื่อที่จะเผาผลาญพลังงานเนี้ยออกไปแค่อย่างเดียวนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรานะครับเลือกการ cardio ด้วยวิธีไหน มีความเข้มข้นแค่ไหน แล้วก็เผาผลาญแคลอรี่ได้มากแค่ไหน ต่อระยะเวลาที่เราใช้ออกไปครับ ในกรณีที่เราเลือกกิจกรรมการออกกำลังกายแบบ cardio นะครับที่มีความหนักค่อนข้างพอดีนะครับ และเราทำมันอย่างเข้มข้นนะครับ เราก็จะเผาผลาญพลังงาน เผาผลาญไขมันได้เร็วขึ้นครับ ทีนี้นะครับการ cardio รูปแบบต่างๆนะครับ ที่เราเอามาใช้ได้แล้วก็ปริมาณของแคลอรี่นะครับที่มันจะเผาผลาญออกไปนะครับสำหรับการ cardio นะครับที่ผมแนะนำนะครับ เพราะว่าเป็นการ cardio นะครับที่เผาผลาญพลังงานนะครับ ได้ดีมากๆต่อชั่วโมงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ วิ่ง การว่ายน้ำที่สามารถที่จะเผาผลาญแคลอรี่ได้นะฮะถึง 600 ถึง 700 แคลอรี่ต่อชั่วโมงครับ การปั่นจักรยานนะครับก็เป็นตัวเลือกของการ cardio ที่ดีนะครับ ซึ่งสามารถที่จะเผาผลาญแคลอรี่ได้ถึง 300 ถึง 500 แคลอรี่ต่อชั่วโมงครับ ซึ่งจำนวนของแคลอรี่ที่เผาผลาญได้นะครับ ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับความหนักความสามารถในการทำ cardio นั้นของเราครับ และการกระโดดเชือกนะครับ ที่เป็นการ cardio ที่ดีมากนะครับ สามารถเผาผลาญแคลอรี่ได้ถึง 600 ถึง 1,000 แคลอรี่ต่อชั่วโมงครับ ซึ่งจำนวนแคลอรี่นี้นะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับความสามารถในการทำ cardio นั้นของเราครับ ทีนี้นะครับเราก็มาพูดกันเรื่องของจำนวนชั่วโมงจำนวนและเวลานะครับ ที่เราต้องใช้นะครับในการ cardio ต่อวันนะครับ เพื่อที่จะลดไขมันให้ได้อย่างรวดเร็วครับ ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรานะครับทำการ cardio นะครับ วันละ 1 ชั่วโมงนะครับ โดยเผาผลาญได้วันละ 600 แคลอรี่นะครับ ทำต่อเนื่อง 1 สัปดาห์ 7 วันนะครับ เท่ากับ 7 ชั่วโมง เราก็จะเผาผลาญพลังงานได้นะครับ ทั้งหมด 4,200 แคลอรี่ครับ ก็จะเท่ากับไขมันทั้งหมด 0.5 กิโลกรัมครับ เท่ากับว่าเราก็จะลดไขมันได้นะครับ สัปดาห์ละ 0.5 กิโลกรัมนั่นเองครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรานะครับเพิ่มการ cardio นะครับ ขึ้นมาเป็นวันละ 2 ชั่วโมงนะครับ เราก็จะเผาผลาญแคลอรี่ได้นะครับ เพิ่มมากขึ้นอาจจะเป็นวันละ 1,200 แคลอรี่ครับ หากเราทำต่อเนื่องนะครับ ทั้งหมด 7 วันนะครับ เท่ากับว่าเราก็จะ cardio ไปทั้งหมด 14 ชั่วโมงนะครับ เท่ากับเราเผาแคลอรี่ได้ทั้งหมด 8,400 แคลอรี่ครับ ซึ่งก็จะเท่ากับปริมาณของไขมันนะครับ ประมาณ 1 กิโลกรัมนิดๆนะครับผม เท่ากับว่าเราก็จะลดน้ำหนักไขมันได้นะครับ สัปดาห์ละ 1 กิโลกรัมเลยครับ แต่ว่านะครับถ้าเรานะครับเป็นคนที่มีความตั้งใจมุ่งมั่นมากๆนะครับ แล้วก็อยากเห็นผลอย่างรวดเร็วนะครับ เราก็อาจจะจัดเวลานะครับทำการ cardio วันละ 3 ชั่วโมงนะครับ ก็จะเท่ากับเผาผลาญแคลอรี่นะครับ วันละ 1,800 แคลอรี่ครับ หากทำต่อเนื่องนะครับ 1 สัปดาห์ 7 วันนะครับ ก็เท่ากับว่าเรา cardio ไปทั้งหมด 21 ชั่วโมงครับ เท่ากับเรานะครับเผาผลาญแคลอรี่ได้ทั้งหมด 12,600 แคลอรี่ครับ ซึ่งก็จะเท่ากับน้ำหนักของไขมันนะครับ ทั้งหมด 1.6 กิโลกรัมเลยครับ ดังนั้นเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าการที่เราเนี่ยจะลดไขมันนะครับได้เร็วแค่ไหนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรานะครับให้ความสำคัญแล้วก็ให้เวลากับมันมากแค่ไหนครับ แน่นอนครับว่าการลดไขมันนะครับ เป็นสิ่งที่เราเนี่ยต้องใช้เวลากับมันนะครับ แต่ว่าถ้าเรานะครับให้เวลากับมันมากแค่ไหน เราก็จะถึงเป้าหมายของเรานะครับ ได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นครับ ดังนั้นนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับ ลองจัดเวลาดูนะครับทำในสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำนะครับ เพื่อเป้าหมายของเราครับ